พี่ๆเอางบเท่าไหร่ดีนะวางงบ สี่พัน เพชรละกัน จริงๆอาจจะหมดแค่ สองพัน เพชรอะไรอย่างเงี้ยนะ นะไม่ออกเลยอะโอ้โห ไม่ใช่แล้วว่ะ โอ้โห สีฟ้ามาเลยนะมึง ถ้าสมมติว่า สี่พัน เพชรแล้วออกหนึ่ง ห้ากระบอกนี่ก็ห้า สี่ ยี่สิบ สองหมื่นเพชรจนเลยนะมึง จนเลยอะ เกลือลิเกลือมันเริ่มถามหาแล้วแล้ว เค็มๆแล้วเนี่ย มันเริ่มจะเค็มๆแล้วนะคะเดี๋ยว รถเกลือความหน้าบ้าน มันก็เกินไป สิไปต่อหรือสิพ่อสำนีเว้ามาตี เฝ้าตัดสินใจ มันก็เกินไป วางงบไว้เท่าไหร่ดีนะ พี่ๆเอางบเท่าไหร่ดีนะ โอเคงั้นวางงบ สี่พัน เพชรละกัน วางงบไว้ สี่พัน เพชรนะคะพี่ๆครับ สี่พัน เพชรนะคะถ้าเกิดว่าตอนนี้ เก้าหมื่น เก้าหมื่นเจ็ดพัน เพชรเมื่อไหร่นั่นก็คือเราต้องได้แล้วนะวางงบไว้ก่อน สี่พัน เพชรจริงๆอาจจะหมดแค่ สองพัน เพชรอะไรอย่างเงี้ยนะ นะเบิ้มไม่เอาแล้วนะเบิ้มไม่อยากเป็นเจ๊เกลือแล้วนะเบิ้มต้องเอาให้ได้แล้วจะบอกให้ด้วย ไปเลยนะเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะครั้งละยี่สิบห้าเพชรเดี๋ยวลองลองยี่สิบห้าก่อนแล้วกันสักสักสิบรอบหนึ่ง สอง สามโอ้ยอะไรเนี่ยสี่ห้าโอ้ยหก เฮ้ยอ๋อไม่ใช่แก้ผ้าพื้นหลังว่ะ เอ้ยนี่อะไรอ่ะอันนี้คือเลเวลเปเปอร์พอแล้วไปทีละสิบเลยแล้วกันขี้เกียจลุ้นแหละ โอเคสิบยันไปฮะจันไปพร้อมยังเพลงไม่คึกเลยเพลงไม่ได้เลยไอ้บ้า หาเพลงมันๆก่อนแล้วแป๊บนึงนะ
สองล้านปีผ่านไป
เป็นไงมาแล้วหนึ่งอะมาแล้วหนึ่งอะไปต่อเลย โอ้โหปืนหมดเท่าไหร่แล้วหมดยังโว้ยหมดยังไม่เท่าไหร่หมดยังไม่ถึงพันเลย ไปต่อเลยนะ ไม่ออกเลยอะอาวาลาบีเกาลายนานานาไปไป โอ้โห มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ไปต่อเลยแล้วกัน ไม่ออกสักที โอ้โห ไม่ใช่แล้วว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนแนวแป๊บนึง ออกดิโอ้โหอะไรเดี๋ยว โอ้โห สีฟ้ามาเลยนะมึง โอ้โหสีฟ้าหมดเลย มาแล้วครึ่งทางแล้ว อีกสองอันครับอีกสองอันหมดไปเท่าไหร่แล้วอ่ะหมดไปสองพันเพชรแล้วอ่ะ หมดไปสองพันเพชรแล้วนะใช่ไหมแต่ Free Fire ชอบเพลงที่แบบว่าคึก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 อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวส่วนเพลงประจำตัวค่อยไปลุ้นในตู้อีโวนะวันนี้จะสุ่มเอาให้หมดเลยเอ๊ะป่ะ เออเราได้นี่มาตั้งเยอะ เลือกทั้งหมดย่อยเลยจะได้ปะเลือกทั้งหมดย่อยเลย จะโอ้โหไม่ได้ต่างกันเลยฮัลโหล ตอนนี้หมดเท่าไหร่แล้วอะไปต่อเลย อีกอันเดียวอีกอันเดียวอีกอันเดียวฮะ อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครั้งเดียวหมดไปกี่เพชรแล้วเหรอแป๊บนึงนะโอ้ยเหลืออีกตั้งสองพันเพชร หมดไปแค่พันสองพันเพชรเองหมดไปสองพันเพชรเองอะครั้งเดียวเท่านั้นครั้งเดียวครั้งเดียว ฮะโอ้โห ไปทำบุญเก้าวัดซะนะ ถ้าหมดหกพันเพชรเรายังไม่ได้ไปทำบุญเก้าวัดเลยรู้หรือเปล่าเดี๋ยวเบิ้มจะอยู่ในอาการที่สงบแล้วกันนะ สงบมากเลย ได้แล้ว ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะเป็นจังไดคะเป็นจังไดคะบอกแล้วไงเคยพูดไปแล้วไม่ฟังคิดว่าไร้สาระไงบอกแล้วว่าให้เต้นถวายให้พระเจ้า Free Fire ก่อน เดี๋ยวบวกลบคูณหารให้ดูว่าหมดเท่าไหร่นะคะสำหรับกิจกรรมนี้ก่อนที่จะไปสุ่มปืนในตู้อีโวต่อนะคะดูนะ
สองล้านปีผ่านไป
หมดไป หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรจ้ะอาชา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  เบิ้มบอกแล้วเบิ้มไม่ได้มาเล่นๆอ่ะ บอกแล้วไงว่าไม่ได้มาเล่นๆอ่ะไปค่ะตอนนี้เราก็ได้แล้วนะเดี๋ยวแรกเอารางวัลแป๊บนึงนะคะแล้วเราจะไปสุ่มตู้อีโวต่อนะคะได้แล้วต้องเต้นต่อฮะ
ใครจะไปยกมือขึ้น
ถูกใจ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  อ้าว อ้าว ไปใส่สีม่วงดีกว่าว่ะ ไปต่อเลย Lucky Royale เอาจริงไหมฮะอันเมื่อกี้เบิ้มเฉยๆมากเลยเบิ้มกลัวอันนี้มากกว่า เบิ้มกลัวกิจกรรมนี้มากกว่านะคะเอาละค่ะทุกคนกิจกรรมนี้เราก็จะจัดที่ สี่พัน เพชรเช่นเดียวกันนะคะตั้งงบไว้ สี่พัน เพชรนะเมื่อกี้เราตั้ง สี่พัน เพชรหมดไปแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะทุกคนจะตั้งไว้ที่ สี่พัน เพชรเช่นเดียวกันเอาละ
Okay.
เราจะไปแล้วนะคะทุกคน skin เรามีเยอะแล้วนะคะสิ่งที่เรายังไม่มี เอามีหมดแล้วนี่หว่ามีหมดเหรอ มีอันไหนที่ยังไม่ได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเบิ้มต้องดูก่อนว่าไหนที่ยังไม่มีเสียงน้องเพิ่มหายใจเย็นดิอันนี้พูดเป็นพี่ข้าวอยู่เข้าใจปะ อะไรที่มันดูแบบมีสาระก็จะไม่พูดเป็นเสียงพี่ข้าวอะไรที่มันดูโม้โม้ก็จะพูดเป็นเสียงเบิ้ม มึงจะพูดตลอดหรือไงฮะกูเจ็บคอบ้างไหมเนี่ย โอเคเลือกเลือกอันไหนก็ได้ได้งั้นก็จัดเลยนะคะตอนนี้ขอดูหน่อยซิขอลองเชิงหน่อยซิ เปลี่ยนเพลงก่อนนะพระเจ้า Free Fire อาจจะชอบฮิปฮอป
Okay.
ฮิปฮอปเพลงประจำตัวเพลงประจำตัวเบิ้มจะมีอยู่สองเพลงนะคะไม่ใช่สองเพลงจริงๆเป็นเพลงเดียวกันชื่อเพลง One Time นะคะหรือว่าพี่ถ้าเป็นภาษาพูดกับ One Time ที่ทุกคนชอบถามว่าชื่อเพลงอะไรก็คือเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันฮิปฮอปนะคะแล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งเป็น dance นะคะซึ่งมันเป็นเพลงเดียวกันนั่นเองนะจ๊ะ เต้นก่อนเต้นก่อนเอาทีละหนึ่งใบไปก่อน ออกยากอะปะ เอ๊ะโกเทโก ขอไปสิบเลยแล้วกันสิบนี่ทีละกล่องก่อนแล้วกัน เจ้าโย ปลาทูนี่ได้เยอะแล้วนะ เดมวันใจเดมวันใจ เดมเอว่าใจ โอ้โห โอเคทีละสิบแล้วนะ เซเซียยาโซไปเลย
รักพี่ข้าว
มันจะเป็นโซใจเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าได้เนี่ยมันจะเป็นกล่องสีทองใช่ไหมคะ ใช่ one time one time อ่ะ โอ้ยโบย่าไม่ออกเลยอ่ะเฮ้ยหมดไปเท่าไหร่แล้วอ่ะหมดไปเยอะอยู่นะมันทีละหกร้อยแล้วนะเนี่ยสองรอบก็พันเพชรแล้วอ่ะ เรากดไปสามรอบหกสามยี่สิบสี่หกสามยี่สิบสี่โอ้ยหกสามหกสามสิบแปดหกสามยี่สิบสี่บ้าเลยเหรอ หกสามสิบแปดเราหมดไปหนึ่งพันแปดร้อยเพชรแล้วนะ ลืมไปว่ามันกดทีละท้องหกร้อยเพชรเลยอ่ะ สี่พันเพชรอาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้นะ รอบนี้ก็จะเป็น สองพันสี่ร้อย เพชรนะคะทุกคนเฮ้ยฮะ สงสัยเทพเจ้า Free Fire จะไม่ชอบจะไม่ชอบเอ่อเวอร์ชั่นฮิปฮอปนะคะงั้นเอาเวอร์ชั่นปกติของเราเลยแล้วกันนะคะคนที่ดูประจำจะรู้เลยว่าเพลงนี้คือเพลง
Okay.
อ้อยยะวา
อะไรนะคะ เพลงนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะจุกรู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 เซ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 
ไปให้สุดแล้วหุบที่เกลือ
ไม่เกลือแน่นอนเพลงนี้มาแล้วเพลงประจำตัวมาแล้วนะคะเพลงนี้นะคะเจอที่ไหนต้องลุกขึ้นเต้นนะคะไม่ว่าจะเป็นที่สาธารณะ ที่ตลาด ที่โรงพยาบาล ที่โรงเรียนค่ะ เจอเพลงนี้ที่ไหนพี่เข้าเต้นทุกที่เลยนะอันนี้เรื่องจริงนะฮะไม่อายเลยนะ เซซียาโซ ต้องออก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 แล้วนะแล้วนะ มันไม่ได้มีกล่องสีทองเลยอ่ะสี่ครั้งแล้วใช่ไหมครั้งที่ห้าครับ โอ้ยกองทองออกไหม อ้าเฮ้ อ้าเฮ้ โอ้มาเลยเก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 ยเจ้าออกเจ้าออกโบย่าเจ้าออกเจ้าออกเจ้าออกเพียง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  เกินไปเกินไปเกินไป กี่ครั้งแล้วนะหกใช่ปะหกหกสามสิบหก สามสิบหกเพชรยังไม่ออกสักครั้งเลยอะ เดินทางมาเกินครึ่งแล้วอะ สามสิบหกเพชรยังไม่ออกเลยอะถ้าสมมติว่า สี่พัน เพชรแล้วออกหนึ่งห้ากระบอกนี่ก็ห้าสี่ยี่สิบสองหมื่นเพชรจนเลยนะมึง จนเลยอะ จน เดี๋ยวอันนี้ข้อหกรอบแล้วนะคะทุกคนค่ะยังไม่ออกเลยนะจ๊ะฮัลโหลอ่าเกลือลิ เกลือมันเริ่มถามหาแล้วนะแล้ว เค็มๆแล้วเนี่ย มันเริ่มจะเค็มๆแล้วนะคะฮัลโหลเค็มแล้วนะคะฮัลโหลเอายังไงยังรสเกลือความหน้าบ้านเออมันเริ่มเกลือแล้วว่ะทุกคนอ่ะสู้ต่อนะไม่ยอมไม่ยอมไม่ถอยเทพเจ้า Free Fire อย่าอย่าให้อย่าให้ต้องอย่าให้ต้องเรียกลงมาคุยได้ปะอยากจะให้ก็ให้เลยได้ปะ ครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะ เลมาลิ เซเซียโซเตโกเตโก เจ็ดแล้วเจ็ดหกเท่าไหร่คะเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสอง สี่พันสองร้อยเพียงแล้วเลยงบไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยอ๋อหรือเปล่าอ๋อหรือเปล่าเฮ้ยจะไหนไปเฮ้ยถึงกระดาษนี้ไม่ได้นี่ไม่ได้นะ เฮ้ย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 
มันก็เกินไป
จริงๆแล้วอาจจะแบบว่าเขาอาจจะอยากให้เราสุ่มหลายๆอันก็เลยแบบว่าอันแรกเลยออกยากนิดนึงพออันที่สองมาก็ออกง่ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะ ฮ่า ฮ่า ทำไง
สองล้านปีผ่านไป
สิไปต่อหรือสิพอสำนีเว้ามาตี เฝ้าตัดสินใจ ทุกคนเราจะไปต่อกันไหมอ่ะตอนนี้หมดไปแล้ว สี่พันห้าร้อย เพชรค่ะ สี่พันห้าร้อย เพชรแล้วนะ โอ้แต่แบบ มันไม่เป็นกล่องทองเลยอ่ะ มันไม่ได้เป็นกล่องทองอ่ะใครบอกว่าเป็นกล่องทองถึงจะได้ไอ้นี่เมื่อกี้มันไม่ใช่กล่องทองฮัลโหล เฮ้ยมันก็ยังอยู่ในเพลงประจำตัวเราอยู่นะเราแค่ใจร้อนแค่นั้นเอง มามาเมื่อกี้หมดไปเท่าไหร่คะเมื่อกี้โอ้หมดไป ห้าพัน เพชรพอดีเลย ห้าพันหนึ่งร้อย เพชร ถ้าเอาหมดเลย สองหมื่นห้าพัน เพชรที่จนเลยนะไม่หรอกค่ะอันที่สองอาจจะออกง่ายกว่าอันนี้อันที่สองอาจจะสุ่มไปแค่ หนึ่งพัน หรือ สองพัน เพชรอาจจะออกนะคะสำหรับใครที่อยากได้ก็ไปสุ่มเลยนะ เพราะสำหรับพี่ต้นข้าวแล้วขอพอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ข้าวมีหมดแล้วทุก skin แล้วนะคะแล้วเราเอาไปแลกตรงไหนอ่ะ โอ้ดีดี อันนี้คือมันโหดมากเลยเหรอ เอ็ม หกสิบ ดีสุดจริงเหรอ ตู้สุ่ม ตู้เมื่อกี้เหรอ หาพันเพชรนะ เอาก็เอาเอาเอาไอ้หกศูนย์แล้วกันนะ สุดยอดไปเลยเย้ แล้วสรุปนะคะวันนี้นะคะหมดเพชรไปทั้งหมด หกพันเก้าร้อย เพชรนะคะวันนี้โอ้โหใช้เพชรเป็นใช้เงินเป็นก็เบิ้มนี่แหละครับ ถือว่าไม่เยอะมากนะคะ ห้าพันหกร้อย เอ้ย หกพันเก้าร้อย เพชรนะคะสำหรับวันนี้นะจ๊ะ เท่มากเลยอะเท่มากเลยนะคะได้มาแล้วนะคะทุกคนสำหรับ skin ปืนทั้งหมดเลยนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะ ขออนุญาตด้วยนะคะพี่เบิร์ขอให้ช่วยกันกดแชร์ให้เบิ้มด้วยนะคะเป็นสาธารณะหรือแชร์เข้ากลุ่มเกมจะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะช่วยกันกดแชร์ให้ให้เบิ้มหน่อยนะคะพี่ๆนะนะนะ